بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรกับพระองค์ตาครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้เนียมัตกับเราให้ ริสกีให้ปัจจัยชีพต่างๆนะครับให้โอกาส เรามีความ สำเร็จ เราได้รับโชคผลต่างๆในดุนยานี้ล้วนแล้วแต่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราน่าจะต้องชุกรต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่มากๆนะครับอัลลอฮฺบอกเรานะครับว่า ลาอิชะกัรตุมลาซีดันนะกุมนะครับถ้าพวกเจ้าทั้งหลายนี่ขอบคุณนะข้าก็จะเพิ่มพูนให้อีกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราในอัลกุรอานนะครับถึง สิ่งที่พระองค์ประทานนะ ริสกีต่างๆนะให้กับบ่าวของพระองค์นั้นนะเฉพาะ ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ประทานให้อย่างกว้างขวางด้วยนะ แล้วก็ความพอดีความพอเหมาะของสิ่งที่พระองค์ประทานให้นั้นนะเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบรู้นะครับเราอาจจะไม่รู้สิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราขอนั้นนะ มันอาจจะเป็นผลเสียกับเรานะถ้าเราได้รับแล้วนะครับมันทำให้เราเนี่ย หันห่างจากการระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นไปได้ครับแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรู้นั้นพระองค์จะประทานให้ในปริมาณที่พอเหมาะนะกับพอดีของเรานั่นเองนะอัลลอฮฺบอกในซูเราะห์อัชชูรอนะครับอายะห์ที่19นะบอกว่า อัลลอฮุลตีฟุมบิอิบาดิฮิยัรซุกุมมายะชาอุวะฮุวัลกอวียุลอาซีซนะครับ อัลลอฮฺบอกว่าพระองค์นะอัลลอฮฺนั้นเป็นผู้ทรงเอ็นดูต่อปวงบ่าวของพระองค์ ทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงพลังผู้ทรงอำนาจ อันนี้ก็เป็นการยืนยันถึงเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์จะประทาน ปัจจัยยังชีพแก่บุคคลใดก็ได้ที่พระองค์ทรงประสงค์ นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็จะต้องเข้าใจแล้วก็ตระหนักให้มากนะครับแต่ที่สำคัญคืออัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเอ็นดูต่อปวงบ่าวของพระองค์นะและพระองค์ก็เป็นผู้ทรงพลังผู้ทรงอำนาจนะทั้งใน ดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์นะ นั่นเองอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักให้มากๆนะครับอัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่ามันการยูริดุล มันการยูริดุลฮัรซัลอาคิเราะห์มันการยูริดุลฮัรซัลอาคิเราะห์นัซิละฮูฟีฮัรซิฮิ นะครับอัลลอฮ์บอกผู้ใดปรารถนาผลตอบแทนของปรโลกนะมีความต้องการมีความปรารถนา ผลตอบแทนในอาคิเราะห์เนี่ยนะครับ เราเนี่ยจะเพิ่มผลตอบแทนของเขาให้แก่เขาอัลลอฮ์จะเพิ่มให้นะผลตอบแทนให้เขาอีกนะ หมายถึงเราต้องมีความมุ่งมั่นปรารถนาในอาคิเราะห์เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเพิ่มผลตอบแทนให้กับอีกเพิ่มความดีให้อีกนะครับ วะมันกานยูริดุลฮารซัดดุนยา นุติฮีมินฮา นะอัลลอฮ์บอกว่าและผู้ใดปรารถนาผลตอบแทนของโลกดุนยาเราจะให้แก่เขาในบางส่วนในสิ่งนั้นไม่ได้ให้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่เรานั้นจะต้องนึกนะครับบางทีเราอยากได้ในดุนยาเนี่ยนะ 100% เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สัก 10% 20% นะครับให้ความสำเร็จคือไม่ได้ให้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้นะแต่เรานั้นไม่รู้เรานั้นอยากได้ทั้งหมดแล้วตามที่เราขอนะครับแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคนที่หวังในดุนยาอย่างเดียวนะไม่ได้สนใจเรื่องอาคิเราะห์เลยเนี่ย เราจะตอบแทนให้ในดุนยาให้แก่บางส่วนในสิ่งนั้นว่ามาละฮูฟิลอาคิเราะติมินนะซีบและสำหรับเขาจะไม่มีส่วนใดๆในอีกเลยในปรโลก นะแล้วในปรโลกในวันอาคิเราะห์เขาจะไม่มีส่วนใดๆได้อีกเลยเพราะอะไรเพราะในดุนยาเนี่ยเขาได้รับไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้เขาแล้วเขาอยากได้เขารับไปแล้วที่เขาไม่ได้รับอะไรเลยในปรโลกอันเนื่องมาจากเขาปรารถนาดุนยาอย่างเดียว เขาหวังในดุนยาอย่างเดียวนะครับไม่ได้หวังในเรื่องอาคิเราะห์เลยมันเราจะเห็นนะครับว่าบางทีเราคนมุสลิมเองบางครั้งนะครับ ทำงานในดุนยาเนี่ยเอาแต่งานอย่างเดียวเลยไม่ได้มุ่งมั่นในเรื่องอาคิเราะห์เลยครับ ขอความสำเร็จขอดุนยาอย่างเดียวถึงเวลาละหมาดก็ไม่ได้ทำการละหมาดนะครับ ถึงเวลาจะสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ได้ทำการสุญูดหวังที่จะได้ผลประโยชน์ในดุนยาอย่างเดียวคือทิ้งเลยอ่ะ ทิ้งอาคิเราะห์อย่างเดียวทุกวันนี้มีเยอะนะครับเยอะมากนะครับ บางคนคิดเลยนะครับว่าเรื่องละหมาดนี่เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องสำคัญทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ นะครับไม่ทำก็ได้ แต่งตัวแบบมุสลิมะบางคนเนี่ยคุมฮิญาบอย่างดีเลยนะครับแต่ก็ ไม่ได้ทำการละหมาดแม้แต่มุสลิมเองก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับคือเอาแต่กิจกรรมในดุนยาอย่างเดียวนะครับ ถ้าในดุนยาเนี่ยมีงานที่ไหนเพลิดเพลินทำให้มีชื่อเสียงนะครับเต็มที่เลยนะครับถึงเวลาละหมาดนี่ทำไม่สนใจทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนะครับเหมือนว่าไม่ต้องทำอะไรอย่างนั้นเองนั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้ตระหนักเอาให้มากนะครับว่าถ้าเรามุ่งมั่นในดุนยาอย่างเดียวไม่หวังเรื่องอาคิเราะห์เลยเนี่ยนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้นะให้แต่ในอาคิเราะห์นี่จะไม่ได้เลยนะไม่มีส่วนใดใดที่จะได้รับในอาคิเราะห์นั่นเองนะครับแล้วก็อัลเลาะห์บอกต่อไปนะครับอีกอายะห์หนึ่งนะครับว่า ตะรอซอลิมีนะมุชฟิกีนะมิมมากะซะบูวะฮุวะฟากิอุมบิฮิมนะ อัลเลาะห์บอก เจ้าจะเห็นบรรดาผู้ที่อาธรรมเนี่ยเป็นผู้ที่หวั่นกลัวเนื่องจากสิ่งที่พวกเขาได้ขวนขวายเอาไว้นะแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นแก่พวกเขา นะครับคือในวันกิยามะห์เนี่ยจะเห็นบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยผู้ที่ไม่เชื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะมีความ หวาดกลัวมีความหวั่นไหวจากสิ่งที่เขาได้กระทำเอาไว้นะในดุนยาเนี่ยเขา ทำการฝ่าฝืนอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาทิ้งคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยวันนั้นเราเขาจะเกิดความหวาดกลัวและเกิดอาการที่หวั่นไหวนะครับ <coughs> วัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติ นะ ฟีรอฎาติลญันนาตนะ อัลลอฮ์บอกว่าส่วนบรรดาผู้ที่ศรัทธาและปฏิบัติความดีต่างๆเนี่ยจะอยู่ในอุทยานแห่งสวนสวรรค์นะ จะอยู่ในสวรรค์คนที่อีหม่านศรัทธาและทำความดีเนี่ยเขาจะได้อยู่ในอุทยานแห่งสวนสวรรค์นะครับละฮุมมายะชาอูนะมินอินดะร็อบบิฮิมนะครับ สำหรับพวกเขาเนี่ยจะได้ในสิ่งที่พวกเขาปรารถนาณที่พระเจ้าของพวกเขานะ คนที่อีหม่านศรัทธาและกระทำคุณงามความดีในดุนยาไว้เนี่ยในวันอาคิเราะห์เนี่ยเขาจะได้อยู่ในอุทยานแห่งสวนสวรรค์อัลลอฮ์สัญญาไว้แล้วนะครับและสิ่งที่เขาจะได้ก็คือสิ่งที่เขาปรารถนาเนี่ยเขาจะได้รับณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซาลิกะฮุวัลฟัฎลุลกะบีรนะครับนั่นคือความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นยืนยันไว้ว่าสำหรับคนที่เป็นผู้อาธรรม คนที่กระทำความชั่วคนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่เชื่อฟังอัลกุรอานไม่เชื่อฟังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแล้วก็อยู่ในหมู่ผู้ที่ละเมิดผู้ที่ฝ่าฝืนเนี่ยเราจะเห็นในวันอาคิเราะห์เนี่ยเขาจะหวั่นกลัว นะเขาจะหวั่นกลัวกลัวถึงสิ่งที่เขาจะต้องได้รับการตอบแทนเนี่ยนะครับเพราะเขาละทิ้งคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับแล้วเขากลัวเนื่องจากเขาเนี่ยได้ขวนขวายเอาไว้สิ่งนั้น มันเป็นความชั่วมันเป็นการสิ่งที่เขาละเมิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยส่วนคนที่อีหม่านคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแล้วก็ปฏิบัติคุณงามความดีต่างๆตามที่อัลลอฮ์ใช้ที่รอซูลใช้ที่รอซูลปฏิบัติเอาไว้เนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าคนพวกนี้เขาจะได้อยู่ในอุทยานแห่งสวงสวรรค์นะครับแล้วก็สำหรับพวกเขาเนี่ยก็จะได้รับในสิ่งที่พวกเขานั้นปรารถนาณที่พระเจ้าของพวกเขา นะ เขาจะได้รับในสิ่งที่เขาอยากได้ในดุนยาเนี่ยเขายังไม่ได้ นะเขาอยากได้แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยังไม่ได้ให้เขาในดุนยานี่นะเขาก็สบัดอดทนนะครับแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไปให้เขาในวันอาคิเราะห์ในสิ่งที่เขาอยากได้สิ่งที่เขามุ่งมา่ปรารถนานั่นเองนะครับอัลลอฮ์ก็บอกว่านั่นคือความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่นะคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเมตตากับพวกเขานั่นเองนะครับก็ขอให้เรานั้นได้มีความเชื่อมั่นนะครับมีความตระหนักมีความมั่นใจในดุนยานี้เราอาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับในการทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มันก็ไม่เกินกำลังไม่เกินความสามารถที่เราจะปฏิบัตินะครับแล้วต้องก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะครับนั่นคือการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพื่อที่ในวันอาคิเราะห์นั้นเราจะได้รับในสิ่งที่ เรานั้นมุ่งมา่ปรารถนาแล้วก็จะได้อยู่ในอุทยานแห่งสวงสวรรค์ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สัญญาไว้ในอัลกุรอานนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาริมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์